สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ เทศกาลทานเจนะ เราก็มาเจอเมนูอาหารเจอีกหนึ่งเมนูค่ะ ราดหน้าเจค่ะ เป็นราดหน้าผักรวมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ ถ้าช่วงเจก็เน้นทานเป็นผักค่ะ ผักรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นผักอะไรก็ได้เลยค่ะ อุ๋ยจะซื้อมาเป็นชุดนะคะ แบบเนี้ยเป็นชุดผักก็สะดวกดีหนึ่งชุดเพราะทานคนเดียว แฟนไม่ได้ทานด้วยนะคะ นี่เลยหนึ่งชุดเราก็จะได้ผักรวมตรงนี้มานะคะ ส่วนคะน้าอุ๋ยก็มีเพิ่มอยู่แล้วเนาะ ส่วนเห็ดหอมค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ โปรตีนเกษตรค่ะ แบบแผ่นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เปิดไฟปานกลางค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ให้นำเห็ดหอมเราลงทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองแล้วนะคะ ช้อนขึ้นเลย และตามด้วยโปรตีนเกษตรของเรานะคะ ที่เป็นแผ่น เสร็จแล้วนะคะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนเทน้ำมันออกเลยนะ แล้วก็นำโปรตีนเกษตรค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราจะต้มค่ะ โปรตีนเกษตรของเราให้นิ่มนะคะ นี่เลย เราใช้แทนเป็นหมูค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราต้มมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เขาก็จะพองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะนิ่มนุ่มแล้วนะคะ แบบนี้เลย ตักขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ น้ำอย่าทิ้งนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำซุปค่ะ เหมือนน้ำซุปกระดูกหมูแบบนั้นเลยนะคะ ให้เก็บไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราพักเขาจนเย็นนะคะ เราก็มาหั่นเลยค่ะ หั่นให้เหมือนหมูเลย นี่นะคะ เราจะใช้วิธีการผ่าครึ่งนะ แล้วเราก็ผ่าตรงกลางครึ่งนี้เลยค่ะ ให้บางๆนะคะ จะได้เหมือนหมูราดหน้าเลยแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆ แต่ใครอยากจะชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยนะ นี่ ขนาดของชิ้นหมูแล้วแต่หั่นเลยค่ะ ขนาดของชิ้นโปรตีนเกษตรนะคะ แล้วแต่หั่นเลยค่ะ ชอบชิ้นใหญ่ขนาดไหน เล็กขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่หวีให้นำไปทอดก่อนค่ะ เวลาเราต้มนะคะ โปรตีนของเราจะนุ่มค่ะ แต่ถ้าเกิดเราต้มไปทั้งที่ไม่ทอด เขาจะแข็งกระด้างนะคะ ไม่นุ่ม นี่ค่ะ เราก็ได้โปรตีนเกษตรทำเป็นหมูแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งมันไว้เลยนะคะ ใช้แป้งมันเลยค่ะ ใครไม่มีแป้งมันใช้แป้งข้าวโพดได้นะคะ เติมน้ำค่ะ ค่อยๆเติมนะ ให้ค่อยๆใส่น้ำนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราก็ผสมเยอะเกินไปจะเหลือทิ้งเยอะนะคะ ให้ค่อยๆผสมค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมใช้แป้งมันแล้ว เวลาตีมันคืนตัว หวยบอกนะว่าส่วนใหญ่แล้วอะความเหนียวของแป้งที่เราคนค่ะ ใส่เกินไปค่ะ ทำให้เวลาเราตีแป้งตีหน้านะคะ น้ำก็เขาจะเป็นน้ำค่ะ นี่นะ ให้เหนียวข้นหนืดแบบนี้เลย เวลาเราใช้ช้อนคนอะส่วนใหญ่เราจะจับไม่ค่อยรู้นะ ความหนืดความอะไรเงี้ย ถ้าเราใช้มือจะง่ายมากเลยนะคะ ให้เหนียวหนืดแบบนี้เลยนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำที่เราใช้ต้มโปรตีนเกษตรเมื่อสักครู่ เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ แน่นอนเนาะว่าเราไม่มีน้ำต้มกระดูก ความหวานก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ ให้เพื่อนค่ะ ใช้ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ เขาจะมีสูตรเจนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็ไม่เค็มโดดค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะ แล้วก็โปรตีนเกษตรค่ะ เราต้มไว้สักพักค่ะ เพื่อให้น้ำโปรตีนเกษตรออกอีกนะคะ แล้วเราค่อยชิมรสค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเดือดแล้วนะ ให้ใส่เลยผัก ผักไหนสุกช้านะคะ ให้ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ เมื่อผักของเรานะ สุกแล้วนะคะ เราใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ผักเราสุกแล้วใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ ชิมรสตามชอบเลยค่ะ เมื่อรสถูกใจแป้งเลยค่ะ แป้งมันที่เราผสมแล้วนะ ให้เพื่อนค่อยๆใส่ เวลาใส่ค่ะ เพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะของเรานะคะ ไม่อย่างนั้นจะไหม้ค่ะ ให้เพื่อนค่ะใช้ตะหลิวกดลงไปที่ก้นกระทะนะคะ แล้วก็คนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทเลยค่ะ เราค่อยๆเทค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ราดหน้าเจแบบนี้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เท่านี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ราดหน้าเจของหมุยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อุ๋ยทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วเราพบกันใหม่กับเมนูเจค่ะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ